สินเชื่อในวันนี้นะครับเหมาะสำหรับผู้ที่มีรายได้ไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็รับทุกอาชีพ เขาสามารถสมัครออนไลน์ผ่านแอปได้เลย หรือแล้วแต่เราครับจะไปสมัครที่สาขาก็ได้ครับ โดยสินเชื่อตัวนี้นะครับเป็นสินเชื่อดิจิทัลประเภทที่กำหนดชำระคืนเป็นรายงวดงวดที่ทำให้เราได้เข้าถึงบริการทางการเงินได้ง่ายขึ้น ไม่จำเป็นต้องมีสลิปเงินเดือนเพื่อพิสูจน์รายได้นะครับ โดยสามารถใช้ข้อมูลทางเลือกนะครับ หรือที่เรียกว่า alternative data นะครับ ที่ผมเคยบอกไปในหลาย ๆ คลิปแต่ก่อนนะครับ เป็นข้อมูลประกอบการสมัครในการขอสินเชื่อนะครับ เช่น พวกค่าน้ำค่าไฟนะครับ ค่าโทรศัพท์รายเดือน ค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนนะครับ หรือค่าประกันชีวิตต่างๆ เป็นต้นนะครับ พวกนี้เป็นข้อมูลทางเลือกที่ใช้ประกอบการพิจารณาเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ เพียงแต่ว่าถ้ามีแล้วยิ่งดีขึ้นครับ โดยที่สินเชื่อในวันนี้เขาเรียกตัวเองว่าเป็นสินเชื่ออเนกประสงค์นะครับ ก็คือวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อใช้จ่ายอเนกประสงค์นะครับ แต่ลักษณะสินเชื่อในวันนี้ก็คือถ้าเขาอนุมัติแล้วเนี่ยเขาจะอนุมัติมาเป็นเงินก้อนครับผม เงินก้อนโอนเข้าบัญชีเราก็ไปใช้จ่ายตามที่เราต้องการได้ครับ ก่อนอื่นเช่นเคยนะครับ เรามาดูคะแนนนะครับ จุดเด่นของสินเชื่อตัวนี้กันนะครับ ว่าวันนี้ตัวนี้เขาจะได้คะแนนเท่าไหร่กันนะครับ จากข้อแรกนะครับในเรื่องของผ่านง่ายนะครับ ตัวนี้เนี่ยเอารายได้ไม่ต้องเยอะนะครับทำให้มีโอกาสผ่านง่ายนะครับ ได้บวก1คะแนนนะครับผมถัดมานะครับในเรื่องของถูกกฎหมายครับ ตัวนี้เป็นสินเชื่อของบริษัทใหญ่ซึ่งถูกกฎหมายแน่นอนนะครับ ได้อีก1คะแนนนะครับถัดมาในเรื่องของวงเงินตอบโจทย์นะครับ วงเงินตัวนี้นะครับ วงเงินได้ 8,000 บาทนะครับ ฉะนั้นไม่เยอะไม่น้อยนะครับ ขึ้นกับความต้องการของเรา ตัวนี้ผมให้ 0.5 คะแนนนะครับผม แล้วก็ถัดมาในเรื่องของเอกสารไม่เยอะนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่สลิปเงินเดือนนะครับในการสมัคร ซึ่งทำให้สมัครได้ทุกอาชีพก็คือข้อนี้ให้บวก1คะแนนนะครับ แล้วก็ถัดมารู้ผลไวนะครับ รู้ผลไวเนี่ยอย่างที่ทราบมาคือไวสุด 1 วันนะครับ ก็ได้ไปอีก1คะแนนนะครับ แล้วก็ถัดมาในเรื่องของดอกถูกไม่แพง อยู่ในอัตราที่กฎหมายกำหนดนะครับ ได้1คะแนนนะครับ แล้วก็ถัดมาในเรื่องของไม่ใช้ไม่เสียดอกเบี้ย ตัวนี้ถ้าเขาอนุมัติเขาโอนมาเป็นเงินก้อนให้เลย ดอกเบี้ยเดินเลยนะครับ เลยไม่ได้คะแนนนะครับ และก็ถัดมานะครับในเรื่องของไม่เช็คบูโรนะครับ ตัวนี้แต่ก่อนเขาไม่เช็คนะ ตามที่ได้ข่าวมา แต่ปัจจุบันวันนี้เนี่ยผมว่าเขาเช็คยังไงเขาก็เช็คอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นข้อนี้เลยไม่ได้คะแนนนะครับ แล้วก็ถัดมาในเรื่องของไม่ต้องค้ำนะครับ นี่เป็นสินเชื่อที่ไม่ต้องใช้คนค้ำไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำก็เลยได้บวก1คะแนนนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ สมัครได้ทุกอาชีพนะครับ ได้ไปอีก1คะแนนนะครับ พอผมรวมคะแนนแล้วนะครับ สินเชื่อที่จะพูดถึงในวันนี้ได้คะแนนจุดเด่นต่างๆ รวมแล้วอยู่ที่ 7.5 คะแนนจากคะแนนเต็ม 10 คะแนนครับ และถัดมานะครับมาสรุปจุดเด่นของสินเชื่อตัวนี้กันครับ อย่างที่ผม list ไว้นะครับ ก็คืออย่างแรกเลยสมัครออนไลน์ผ่านแอปได้เลยนะครับผม แล้วก็ถัดมานะครับรู้ผลไวนะครับ บางก็ว่าไวสุด 1 วันนะครับ แล้วก็รายได้ไม่ต้องเยอะนะครับ เขาเอารายได้ผู้สมัครแค่ 5,000 บาทต่อเดือนนะครับ น่าสนใจมากเลยนะครับ จุดเด่นถัดมานะครับ สมัครได้ทุกอาชีพนะครับ ตัวนี้ได้ทุกอาชีพเลยนะครับ แล้วก็ข้อถัดมานะครับ ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนนะครับ เพราะเขาใช้ระบบ Alternative Data มาช่วยวิเคราะห์ในการอนุมัติสินเชื่อนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ดอกเบี้ยลดต้นลดดอกนะครับ ตัวนี้สามารถผ่อนสูงสุดได้ 6 เดือนแล้วครับ จากที่ได้เกริ่นมาต้นคลิปนะครับในเรื่องของคะแนนคุณสมบัติต่างๆ ของสินเชื่อตัวนี้นะครับ เติมสุขครับ หรือที่เรียกว่าสินเชื่อ Happy Loan นะครับของค่าย AEON ธนสินทรัพย์นี่เองนะครับผมสินเชื่อตัวนี้นะครับวงเงินเขาไม่ได้เยอะนะครับทำให้เกณฑ์คุณสมบัติเขาก็ไม่ได้เคี่ยวอะไรเท่าไหร่ ฉะนั้นเรามาดูคุณสมบัติผู้สมัครกันครับ ข้อแรกนะครับเป็นคนไทยสัญชาติไทยนะครับ ข้อ2นะครับอายุ 20-65 ปีนะครับแล้วก็ข้อ3นะครับเป็นลูกค้าใหม่ของบริษัท AEON เท่านั้นนะหมายความว่าเราต้องยังไม่เคยมีสินเชื่อยี่ห้อไหนๆของ AEON ถืออยู่นะครับผมถัดมานะครับรายได้ 5,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปครับแล้วก็ถัดมานะครับทำงานมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 เดือนนะครับก็คือขั้นต่ำ6 เดือนนี่เองนะครับแล้วก็ถัดมานะครับมีที่อยู่ที่ติดต่อและส่งเอกสารได้จริงนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับมีเบอร์โทรที่ติดต่อได้จริงนะครับเพราะว่าพนักงานเขาจะโทรมายืนยันนะครับการสมัครสินเชื่อเติมสุขหรือว่า Happy Loan ตัวนี้ครับผ่านเรื่องของคุณสมบัติไปแล้วนะครับเรามาดูเอกสารว่าเขาใช้อะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับใช้บัตรประชาชนนะครับต้องถ่ายรูปในแอปตอนสมัครนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับข้อ2นะครับใช้หน้าแรกสมุดบัญชีธนาคารนะครับผมแล้วก็ข้อ3นะครับสำเนารายการเดินบัญชีธนาคาร หรือ statement ย้อนหลังนี่เองครับเอา 6 เดือนย้อนหลังนะครับผมแล้วก็ข้อ4นะครับอันนี้เป็นเอกสารประกอบการพิจารณาในระบบของ Alternative Data เขานี่แหละ ซึ่งจะมีไม่มีไม่ซีเรียสนะครับแต่ถ้ามีมันทำให้โอกาสอนุมัติสูงขึ้นครับผมใช้อะไรบ้างนะครับใช้ใบแจ้งค่าน้ำหรือค่าไฟนะครับหรือค่าโทรศัพท์ หรือค่าอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับถัดมาในส่วนสำคัญของวันนี้นะครับเรามาดูวิธีสมัครสินเชื่อ Happy Loan หรือสินเชื่อเติมสุขตัวนี้กันครับอย่างที่บอกไปนะครับเราจะสมัครผ่านแอปก็ได้นะครับหรือจะไปสมัครที่สาขาก็ได้นะครับ
สมัครบัตรเครดิตและสินเชื่อดิจิทัล ผ่าน AEON Thai Mobile Application รวดเร็ว ปลอดภัย ง่ายในแอปเดียว เอกสารในการสมัคร บัตรประชาชนตัวจริง สลิปเงินเดือน สำเนาบัญชีธนาคารย้อนหลัง 6 เดือน เลือกผลิตภัณฑ์ที่ท่านสนใจสมัคร สแกนบัตรประชาชนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ยืนยันข้อมูลเบื้องต้น เลือกประเภทบัตรที่ต้องการสมัคร และกรอกข้อมูลต่างๆ กรอกข้อมูลส่วนตัวเพื่อทำการสมัคร อัปโหลดเอกสารประกอบการสมัคร ยอมรับเงื่อนไข NDID และ NCB ยืนยันตัวตนด้วย Mobile Banking เลือกธนาคารที่เคยยืนยันตัวตนไว้แล้ว จากนั้นเริ่มสร้างรหัสผ่าน โดยตั้งรหัสผ่าน 6 หลัก และถ่ายภาพหน้าตรง เท่านี้ก็สมัครบัตรสำเร็จ
ขั้นตอนสุดท้ายก็คือรอเจ้าหน้าที่ AEON โทรมาหาเรานะครับเขาจะโทรมาทำไม เขาจะโทรมา confirm ข้อมูลเราครับ ซึ่งถ้าเขาโทรมาแล้วก็ให้เราตอบข้อมูลตรงกับที่เรากรอกไปนะครับ แล้วมาปิดท้ายที่ข้อเสียหรือว่าเรียกว่าข้อจำกัดของสินเชื่อตัวนี้กันนะครับผม อย่างแรกที่ผมเจอเลยคือ เราจะต้องเป็นลูกค้าใหม่ของ AEON เขาเท่านั้นนะครับผม แล้วข้อถัดมานะครับวงเงินเขาจะจำกัดอยู่ที่ 8,000 บาทครับผม แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับข้อจำกัดละกันนะครับ ก็คือตอนนี้เขาเช็คบูโรแล้วครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับสินเชื่อเติมสุขในวันนี้นะครับก็ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์กับคนที่ต้องการเสริมสภาพคล่องอยู่นะครับผม